เป็นผักอิหยังน้ออ๋อ นี่คือผักขม ผักขม แม่นบ่ค่ะผักขม นี่คือผักขม ใช่ผักขมไหม แล้วก็ ผักนี้ นี่ต้นหอมจะเป็นต้นหอมใหญ่ด้วยค่ะ บาทที่นี่สิพามาเบิงนี่คือที่ปลูกผักของหมู่เด้อค่ะ เขาปลูกผักเบิงเบิงเบิงเป็นเฮือนปลูกผักค่ะ ของเพชรยามใดสิได้มาเบิงว่าผักแขกตุรกีมีหยังแหน่ค่ะ เป็นผักอิหยังน้ออ๋อ นี่คือผักขม ผักขม แม่นบ่ค่ะผักขม นี่คือผักขม ใช่ผักขมไหม แล้วก็ ผักนี้ นี่ต้นหอมจะเป็นต้นหอมใหญ่เด้อค่ะพลลึกพลลึก คิดว่าจะเป็นหอมใหญ่ ตัวนี้เป็นผักอะไรนะเขาแอบซ่อนไว้ นี่ก็เป็นเบี้ยผักค่ะ เบี้ยผัก โอ้ นี่ก็คือต้นหอมใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ ถามถามถาม เบิงเบิงเบิง ต้นมะพริกเนี่ยเลยเลี้ยวเบิงหรือว่ามะเขือเทศ มะเขือเทศ ปาดหอมใหญ่ค่ะ เบิงหอมต้นหอมก็งามแต่ หอมเพิ่นปลูกได้แล้วเนาะ หอมปลูกได้แล้ว นั่นน่ะ พอเลาะเบิ่งผักหมู่แล้วค่ะ เพชรก็มาเลยค่ะ จัดการมาเปิดพลาสติกของเจ้าของค่ะ เป็นผักค่ะ เป็นผักกาดหิน ผักคะน้า ที่เพชรเคยลงคลิปไว้เนาะค่ะเนาะ ก็มาเปิดเพื่อให้รับแสงแดดค่ะ นี่แหละค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ ก็พาชมสวนเนาะ มื้อนี้เนาะ เพชรก็สิจัดการปลูกหอมแดงเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งวิธีการปลูกหอมแดงของเพชรว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ หอมแดงก็คือซื้อมาจากร้านแขกค่ะ เขาก็เอามาจากศรีลังกาค่ะ บ่แม่นหอมแดงบ้านเฮาเลย คันหอมแดงบ้านเฮาน่ะ ราคาจะแพงนะคะ เพชรก็เลยต้องใช้หอมนั่น แต่ว่าต้นหรือว่าหัวเป็นคือหอมแดงบ้านเฮาเลยค่ะ บ่แตกต่างค่ะ กิโลหนึ่งก็อยู่ประมาณ 89 โครนเนาะค่ะ เป็นหอมแดงที่เอามาเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเพชรเอามาปลูกเพื่อที่จะกินต้นมันค่ะ แล้วก็ไว้ถ้าคั้นส้มผักเนาะค่ะเนาะ ใส่กะหล่ำ ใส่ต้นหอม โอ้ย สวรรค์แซ่บขนาดเด้อค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าคลิปหน้าวิธีการปลูกหอมแดงของเพชรสิเป็นจั่งใดค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาค่ะ สวัสดีค่ะ